แสงไฟหลากสีของหลอดนีออนที่คลุมพื้นที่ถึง สามพันห้าร้อย ตารางฟุตในย่านแมนฮัตตัน คือที่ตั้งของร้าน Let There Be Neon ร้านผลิตป้ายไฟที่เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง หรือเมื่อเกือบ ห้าสิบ ปีที่แล้ว
The eternal question, what is neon?
เจฟ ฟรีแมนเจ้าของร้านคนปัจจุบันอธิบายว่าหลอดนีออนคือหลอดไฟบรรจุก๊าซเคมี
So neon is a luminous tube.
ซึ่งเมื่อกระแสไฟฟ้าไหลผ่านก็จะส่องสว่างเป็นสีต่างๆ อย่างก๊าซนีออนให้แสงสีแดง ก๊าซอาร์กอนให้แสงสีน้ำเงิน ซึ่งเมื่อใช้ร่วมกับหลอดแก้วสีต่างๆ และสารเรืองแสงอย่างฟอสฟอรัส ก็จะทำให้เกิดเฉดสีอีกมากมาย ปัจจุบันหลอดไฟเหล่านี้ยังคงทำด้วยมือเท่านั้น เพราะต้องใช้ช่างฝีมือดัดรูปทรงหลอดแก้วให้ได้ตามแบบ ก่อนนำมาบรรจุก๊าซนีออนและอาร์กอน ซึ่งที่ Let There Be Neon ผลิตป้ายไฟแบบนี้ตั้งแต่ครั้งศิลปินดังรูดิสเติร์นก่อตั้งร้านขึ้นเมื่อเกือบครึ่งศตวรรษที่แล้ว ก่อนส่งต่อให้เจ้าของคนปัจจุบันเจฟฟรีแมนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แม้ปัจจุบันป้ายนีออนจะลดความนิยมลงไปเพราะมีป้ายไฟแบบอื่นๆที่ถูกกว่าเข้ามาแทนที่ หากสำหรับ Let There Be Neon ก็ยังคงมีลูกค้าสั่งผลงานเข้ามาตลอดเวลา เจ้าของคนปัจจุบันบอกว่าแม้การระบาดของเชื้อไวรัสจะทำให้ยอดสั่งป้ายนีออนสะดุด หากเมื่อผู้คนเริ่มปรับตัวได้ ก็เริ่มมีการสั่งซื้อกลับมาอีกครั้ง และกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แม้จะไม่เท่ากับก่อนช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ศิลปะการสร้างป้ายนีออนยังคงอยู่ต่อไปได้